MBM นะครับกับวัตถุประสงค์หลักซึ่งเป็นตัวตนของเราอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการให้ นะครับเราถือว่าธุรกิจงอกเงยมาจากการให้ที่งดงาม
الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود، لتدعنا للدجى لا.
MBM จับคู่ค้า หาคู่คิด สร้างพันธมิตร ใช้อิสลามนำทาง และสโลแกนวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับ เปลี่ยนทัพฉับทิศพิชิตเป้าหมาย
أزهار ربيع حسنها لمح وميض، وبطيف قد كساها وبنور قد علاها، قدر الله وقاها، ردد الكون صداها.
إنه الله قدير،
إنه الله القدير.
يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. يا ضياء
MBM ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากความเพ้อฝันทั้งสิ้น แต่มาจากเจตนาของพวกเรา หก ปีครับ มาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ในโอกาสค่ำคืนนี้ปีหน้าเนี่ยเป็นการส่งต่อให้กับอามีรคนใหม่ของเรา ซึ่งคุณสมบัติที่พร้อม และทุกคนที่ต่อจากท่านต่อไปก็พร้อม มาจากอะไรครับ การหล่อหลอม เริ่มต้นเป็นสมาชิก มาสู่การเป็นรอง อามีรรองประธานกลุ่ม แล้วก็ขึ้นมาสู่การเป็นประธานกลุ่ม อัลฮัมดุลิลละห์มาถึงวันนี้ หก ปีเต็ม หก ปีกว่าแล้วครับ ก็ขอให้การประชุมสัมมนา นะครับ เชิง ปฏิบัติการนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ได้เริ่มต้นวันนี้เวลานี้ที่โรงแรมนะครับ วนิดารีสอร์ทนะครับ ผมอนัญญาชรัตน์ ประธานกลุ่มเอ็มอันฟาเตียนะครับ ขออนุญาตเปิดการประชุมสัมมนาในหัวข้อดังกล่าวเวลานี้อย่างเป็นทางการครับ
ครั้งนี้เป็นการประชุม outing สำหรับที่จะ ระดมความคิดถอดบทเรียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นการส่งมอบงานระหว่าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่ง ในการดำเนินการก็จะเป็นเรื่องของการระดมความคิดวางแผนรวมทั้งภาคของแนวทางแล้วก็เรื่องแผนในตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรวมทั้งแผนที่เราจะมีตัวที่สนับสนุนในการที่จะให้แผนนั้นดำเนินการไปได้ในตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในปีนี้ บี เอ็ม มีแผนงานในการที่จะ เรื่องของการที่จะกลับไปสู่สังคมมากขึ้นโดยเฉพาะที่เราจะมองไปที่คนรุ่นใหม่ นะครับทำยังไงที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจนะครับโดยไม่จำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆอันนี้ก็คือเป้าหมายอันหนึ่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่วัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับที่เราจะสร้างคนรุ่นใหม่ซึ่งจะมีโครงการมารองรับอย่างน้อยประมาณสองโครงการต่อปีนะครับซึ่งจะได้ดำเนินการวางแผนไว้ในเบื้องต้นไว้แล้วครับ ครับเอ่อ MBM ก็คือ กลุ่มมุสลิมที่มารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือนอกจากช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วคือสร้างเครือข่ายสังคมมุสลิมนะครับที่จะช่วยจรรโลงกันแล้วก็สนับสนุนกันในเรื่องธุรกิจ MBM นะครับกับวัตถุประสงค์หลักซึ่งเป็นตัวตนของเราอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการให้ นะครับเราถือว่าธุรกิจงอกเงยมาจากการให้ที่งดงามครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้นักธุรกิจมุสลิมที่มีเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นญะมาอะห์ร่วมกันนะครับนอกเหนือจากที่เราสร้างเครือข่ายสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ช่วยที่เราส่งเสริมนักธุรกิจระหว่างกันแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาทางที่ช่วยเหลือสังคมรวมทั้งในปีนี้เนี่ยเราพยายามมีเครื่องมือในการที่จะนำเสนอ แล้วก็แสดง แนวทางผลงานที่จะออกไปสู่สังคมมากขึ้นในสื่อด้านต่างๆนะครับซึ่งเป็นแผนการที่ชัดเจนที่เราจะทำให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นและมีความถี่มากยิ่งขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks be to Allah.